เฮ้ย กระเป๋าตังค์ใครวะ
คุณคุณคุณ นั่นกระเป๋าตังค์ผม
เอาของคุณเองเหรอเอาเอาขึ้นไปเลย
เฮ้ย ตังค์ของผมหายไปไหนอ่ะ ตังค์ของผมตั้งสี่ห้าพันอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อย่างนี้คุณต้องไปโรงพักกับผมแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม ไม่รู้จริง
มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
ก็เนี่ยคุณคนเนี้ยขโมยตังค์ของผมไปเนี่ย
เดี๋ยวนะครับ ผมไม่ได้ไปนะครับ
อย่างนี้ต้องไปโรงพักกับผมแล้ว
งั้นก็ไปโรงพักด้วยกันเลย ผมถ่ายคลิปไว้หมดแล้ว ครับผม ถ้าเจอกระเป๋าหล่นกลางทางแบบนี้ อย่าไปหยิบหรืออย่าไปสงสัยเลยนะครับ เพราะว่ามันคือกลลวงของมิจฉาชีพด้วยความปรารถนาดีจากพวกเรานะครับ